แล้วก็ธนพล
สวัสดีจ้า
ว้ายน่ารักจังเลย
ดู
<laughs> สวัสดีจ้า นี่คือเขาเรียกว่าการไลฟ์ตามคำสัญญา
คำสัญญาครับ
ผมทำตามคำสัญญาของผม
คำสัญญาไม่ใช่คำ
สัญญา
คำสัญญา
สัญญานะฮะ
สามอย่างผมเรียนภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อ
โอ้ brother ดังมา
Yeah
โอ้เอามันเข้ามาเถอะเอามันเข้ามาเถอะ
โอ้พี่ประแปงมา FC ผมแบงคอก สวัสดีครับพี่ชาย
วันนี้อะไรนะ Bangkokian มะ
แบงคอกเคียน
เราเป็นชาว Bangkokian
เขาเป็นชาวแบงคอกเคียนอ้าว ทำอะไรกันอ่ะ
นี่เราอยู่ห้องนี้เหรอ
ผมอะพี่
นี่อยู่ห้องนี้เลยเนี่ยอยู่ห้องนี้เหรอ
ใช่
ใช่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 
เออแต่ว่า
เพิร์ธด้วย
พี่เพิร์ธด้วย
เฮ้ยน้องเพิร์ดด้วยน้องเพิร์ดนี่ตามมานานแล้วเหมือนกัน
อุ้ย
มามีน้องเพิร์
ใช่แล้วเว้ยหนูอยากโทรหมามากเลยแต่ว่าน้องหลับแล้ว
ของหัวโคกครับ
สองปี
นี่ คุณหาอะไรอ่ะ
หาแว่นเนี่ยเมื่อกี้แว่นเดี๋ยวแว่นทำแว่นที่ชิมอนเนี่ย
อ๋อโอเค ดีดีดี ทำไมผมอินไว้คนไม่ได้แล้วอ่ะ
ถามลองสังเกตดูเวลาไลฟ์เมื่อก่อนจะแบบ
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนผมวันนี้ผม
ของใครเนี่ย
ทุกคนเรื่องอะไรดีนะคิดไม่ออก
นี่บ้านใครบ้านมึงอ่ะ
ไม่ใช่ขอ
โอ้โห
งพี่ชิมอนเนี่ย
อุ้ย เหมือนกูเมื่อก่อน
หนักมาก
หนักอยู่
500 กว่า สวัสดีจ้าโอ้ยใครมาแล้วบ้างเนี่ย <coughs> ที่นู่นเวลากี่โมงแล้ว
ติวส์
ตอนนี้ประมาณ ตี 2ครับผม
ตี 2ครับตี 2
ตี 2เวลาประเทศไทยตี 2นะฮะ
time zone ไม่เหมือนกันครับ
พวกเราอยู่ใน multiverse ครับเลยเวลามันเลยค่อนข้างเร็วนะฮะ
ติวส์
โอ้พี่แบมขอบคุณครับ
ตี 2
Happy Birthday ขอบคุณครับ
ตี 2
ติวส์
ขอบคุณครับอัญชันขอบคุณครับ
ตี 2
ว้าว ทำไมคนดูเยอะแปลกๆอ่ะไม่เอาดิ
คนเยอะไปก็วันเกิดมึงไง
อย่าดูเยอะสิ <laughs> จะ 60,000 คนแล้วไม่เอาโอ้ยพี่การดูอยู่ด้วย
Happy birthday Happy birthday to you
Yo man what's up
ร้องเพลงให้ฟังเลยร้องเพลงให้ฟังฟังดิ
<laughs> พี่มุกบอกแบ็ค
เฮ้ยจะเต้น Kick It ไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่า
เต้น kick it
เดี๋ยว
เต้นยังไงอะ
บอกว่าเราจะเต้น
เดี๋ยวกูถือกล้องให้มึงไปเต้นไหม
เต้นไงอ่ะสอนเต้นหน่อยได้ปะ
โอ้โห
เอามึงไปยืนไหม
อ่ะมาสอนเต้นหน่อยมา
กูถือไม่เอาฮะเมื่อกี้เต้นให้ดูอยู่เลย
สอนเต้นหน่อย
เออ
เต้นไปคนเดียวสิ
ไม่เอาเต้นไม่เป็น
ไอ้มึงไปสอนน้องหน่อยไป
คุณเป็นแดนเซอร์อะ มา
ไม่เอา
ยังไง
อ่ะมุมได้ไหม
เฮ้ยตอนนั้นผมเห็นคลิปใน TikTok นะ
ไม่เห็นยังไงเต้นไม่เป็นยังไง
ผมเห็น
ยังไงนะ
นี่
รอนานๆคนสวยต้องรอนานๆ
ผมเห็นใน TikTok คุณเต้น
คนซื้อโม
คุณสอนผมเต้นมองนานๆดีกว่า
ไม่เอาไม่เอานั้นง่ายไปอยาก kick it
นี่อยากคิดอีกได้คิดอีก
อยาก NCT
เออ
มาเร็วมา
ขอท่อนผม ขอท่อน
ได้
ที่คุณเต้นใน TikTok อะที่คุณท่อนเบรกแดนอะ
เขิน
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 ผมไม่
เอา
ค่อยอยากเต้นให้ใครดูเท่าไหร่อะมันเป็นของแบบที่ไม่อยาก
เขินนะ
เออ
โชว์บ่อยๆ
อ่า